ชาติค่ะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะคุณเอกภาวินคะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณเอกภาวินคะ จี แอล นี่คุณเอกภาวินประเมินสถานการณ์หุ้นตัวนี้ได้ไหมคะ
ประเมินสถานการณ์ครับ
ค่ะ
ก็ขอดูเป็นเป็นเทคนิคละกันนะครับพอดีพื้นฐานไม่ได้ตามนะครับ
เชิญค่ะ ค่ะ
คือผมมอง ผมมองว่าที่ลงมาน่าน่าจะเป็นขึ้นสี่นะ แล้วก็ยังมีโอกาสจะปรับตัวขึ้นทำไฮใหม่ยังได้อยู่ในขึ้นห้านะ
ค่ะ
ครับผม
ดูดูเทคนิคทางนี้นะคะ
อืมตอนนี้ก็ ก็ขึ้นมาอาจจะเป็นเป็น
อืม
rebound ก่อนนะครับ หรือว่าเป็นส่วนประกอบของขึ้นสี่ครับ แต่ว่ามอง downside ในขึ้นสี่ก็ประมาณสักเอ่อห้าสิบหก ห้าสิบสามประมาณเนี้ยครับ มันก็ลงมาประมาณห้าสิบต้นๆแล้วเริ่มติดกลับขึ้นมาละครับผมตอนนี้ก็ดูการ rebound นะครับ ก็จะมีที่ระดับประมาณ ประมาณหกสิบตอนนี้หกสิบเอ็ดบาทมีประมาณหกสามถัดไปประมาณหกสี่จุดห้าครับสองแนวนี้
เดี๋ยวนะคะ ที่หกสิบห้าใช่ไหมคะหกสี่จุดห้า
ครับหกสามแล้วก็หกสี่จุดห้าครับ
โอเคค่ะ
ครับ
<laughs> ค่ะหกสิบสาม หกสิบสี่จุดห้าก็จะอยู่ในคลื่นอะไรคะสำหรับในส่วนของ จี แอล ค่ะ
ที่ลงมาน่าจะเป็นขึ้นสี่ครับ แต่ภาพรวมน่าจะขึ้นได้ต่ออีกช็อตหนึ่งเป็นจบขึ้นห้าน่าจะเห็นประมาณเจ็ดสิบบาทอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
ทำไม
น่าจะเห็นประมาณเลขเจ็ดครับผม
อืมทำไมแรงเหลือเกินนะคุณเอกภาวินหุ้นตัวนี้
ครับแรงเหลือเกินนี่ที่ผมไม่แนะนำไปนี่นะ
ไม่ไม่พี่พี่ดูดูวิธีการเหวี่ยงของหุ้นเขานะคะไม่ใช่ไม่ใช่แนะนำนะฮะ
<laughs> ที่ต้องมาเจาะตรงที่ชื่อผมนั่นเนี่ย อ๋อโอเคก็ตามตามอยู่เหมือนกัน
แล้วมันมีแบบบอลลุ่มมหึมาเกิดขึ้นด้วยนะฮะแรงซื้อแรงขาย
ครับมันก็อย่างนี้ครับพี่มันขึ้นมาเยอะไงมันมันก็เป็นหุ้นที่มีกลิ่นอายของเก็งกำไรบ้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวผิดหวังจากเข้าเซ็ตไม่ได้เข้า SET Fifty นะครับ ก็มีแรง take ลงมานะฮะแต่ว่าเห็นว่าธุรกิจมันก็ดีนะขยายไปสู่ ซี แอล เอ็ม วี นะครับอืมเติบโตแต่ต้องไปดู valuation ก่อนว่าไอ้ระดับราคาเนี้ยมันเทรดเท่าไหร่แล้วนะครับเดี๋ยวดูคร่าวเนี่ยนะฮะ พี อี ของ จี แอล เนี่ยนะครับ ไพเอาอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบร้อยเท่าแล้วพี่มันก็ มันก็นั่นแหละครับเอ่อคือกำไรปีหน้ามันต้องโกรทดีมากๆกันนะถึงให้ พี อี มันกดลงมานะครับเพราะว่าราคาตรงนี้มันคาดหวังในอนาคตไปไกลมากละครับ อืมอย่างเงี้ยนะครับก็ยังยืนยันว่าว่าพี่ม่อนชอบเซอร์ไพรส์ครับ
โอ้โห ไม่ไม่พี่ก็งงว่า
อืม ถามป้องกันที่แอล
<laughs> ไม่ได้ติดนะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวไปหาว่าคุณเอกภวินชวนติดไม่ใช่ข้องใจอ่ะเขาว่าข้องใจอ่ะไม่รู้จะถามใครได้ก็เลยคุยกับคุณเอกภาวิน
เออ ฮะ ครับมันคงใจที่มันธรรมดาหุ้นมีขึ้นมีลงฮะ
แต่ว่ามันขึ้นลนแรงแรง
เออแต่ว่ามีสิเนี่ยใช่ไหมเนี่ยถึงถามเนี่ยอือฮะ
มันแรงเยอะมากเลย
เออ
พี่ก็งงว่าหุ้นอันดับหนึ่งของประเทศไทยวันนี้ทำไมทุบทุบตีตีดันดันน่ะ
เออครับก็ลงบ้างอะไรบ้างครับผมแต่ว่ามัน มันจะมีโอกาสที่ขึ้นไปเยี่ยมประมาณเจ็ดสิบบาทอีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ
ครับเราก็ต้องดูว่า valuation มันได้หรือเปล่าอย่างมันราคาตอนนี้มันคาดหวังในอนาคตไปไม่รู้กี่กี่ปีข้างหน้าแล้วนะครับอืมก็ต้องมูลค่ามันเป็นตัวแหละว่าง่ายๆตามพื้นฐานนะ
โอ้เหลือเชื่อ โอ้โห มาทำกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยของพี่ได้ยังไงแบบนี้
ครับ อะไรพี่
จี แอล อ่ะ
ทำไมพี่
โอ้โห มาทำให้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยของพี่อะ
ทำให้ตลาดทรัพย์ประเทศไทย
ทำแบบ อันดับหนึ่ง หุ้นที่เทรดอันดับหนึ่งตบทีสิบบาท ดันทีสิบบาท อันดับหนึ่งเลยนะ
อืมอืมครับ
โอ้ไม่เห็นหน้าเห็นตาไม่เห็นแก่หน้ากับตลาดหลักทรัพย์ของพี่เลย
ครับ
<laughs> เกี่ยวไหมเนี่ย
เอ่อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมงงเนี่ยไม่รู้เออถ้าผู้ฟังถ้าเข้าใจก็ช่วยตอบมาในคอมเมนต์ด้วยนะครับผมงงแล้วเนี่ย <laughs> มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย เออผมเลยพูดอะไรไม่ได้ไงพี่ผมก็เลยได้แต่
ป่าป่า ป่าป่าพี่ก็งงอ่ะพี่ก็งงเหมือนคุณเอ๊ะทำไมมัน ตบมาตั้งสิบบาทแล้วก็ลากกลับมาอีกสิบบาทวอลุ่ม้
ครับ โอ ยพี่
มีเงินเข้าออกเข้าออกตั้งสี่พันกว่าล้านบาท
เออครับไม่รู้เหมือนกัน
โอ้อ่ะจบข่าวกันนะ
จบข่าว
อ่าตลาดหลักทรัพย์เราไม่รู้นะฮะโอเคค่ะ
เออ
อ่ะไปเรื่องของเราต่อนี่เรื่องของเขาจบแล้ว
ครับ อืมครับผม
อ่ะ
อ่ะ
ใครจะไม่พูดไม่ได้แล้ววงการนี้ต้องพูดละ
อืม ส่วนส่วนภาพตลาดนะภาพตลาดก็ก็มอง
ค่ะ
อาจจะเริ่มเริ่มมีการฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งผ่านหนึ่งห้าหนึ่งห้า ขึ้นไปได้อะนะครับอืมจะเป็น
ค่ะ
สัญญาณที่ที่ยกระดับโมเมนตัมขึ้นไปอาจจะพลิกกลับขึ้นมาหากรอบบนอีกครั้งหนึ่งที่ประมาณหนึ่งห้าสามศูนย์ หนึ่งห้าสองศูนย์ หนึ่งห้าสามศูนย์ประมาณนี้ก็ตลาดไซด์เวย์ครับลงมาใกล้กับบ้านเราใช้ตรงนี้ถ้าลงต่อก็ผมว่าไม่น่าต่ำกว่าหนึ่งสี่เก้าศูนย์ละประมาณนี้ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ หนึ่งพันห้าร้อยจุดนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเริ่ม เริ่มหาตัวซื้อบ้างนะนะครับซื้อกลับละ ครับที่ปรับตัวลงอ่ะอืม
ค่ะ
เนี่ยที่โอ้ จี แอล ไม่สนใจหรอกที่เอาหุ้นที่มันมันมันเพิ่งเริ่มขึ้นดีกว่าที่
อ่ะอ่ะ
อืมนี่มันขึ้นมาเยอะแล้วเนี่ยอย่างอย่างแค่สมบูรณ์แอดวานซ์เนี่ยครับก็ปรับตัวขึ้นต่อนะตอนเนี้ย
อ่ะ Z Z Z
อืมครับตัวที่
มาเท่าไหร่แล้วคะตัว Z
ตัวที่ตามไปทั้งปีในปีหน้าผมห้าตัวที่ยังเป็นอมตะนิรันดร์กาลอยู่ครับ
เอามาอมตะพูดทุกวันให้เข้าหัวพี่เลยมีตัวไหนบ้าง
อืมฮะ เอ่อพูดทุกวันก็ตามไปทุกวันเดี๋ยวจะพูดทุกเดือนเลย
โอเค
นะฮะเอ่ออัปเดต performance เดือนละครั้งดีกว่าเอางี้ว่ามันจะเปอร์เซ็นต์เกณฑ์เท่าไหร่ละนะฮะ
ค่ะ
อืมฮะก็ตรงนี้นะตรงนี้แนวขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ ที่สมมุติแอดวานซ์อ่ะ ถัดไป ถัดไป สิบห้าจุดเจ็ด แนวต้านเดิม แนวต้านเดิมก่อน
ต้านที่ สิบห้าจุดเจ็ด
ที่ขึ้นมา
นะฮะ
ใช่ขึ้นมาโปะเชะพอดีแล้ว แล้วเริ่มชะลอตัวลงมานะครับแต่อยู่ที่บอกว่าเอ้ยมันถูกนะขนาด ผลการดำเนินงานในปีหน้าคิดแค่ พี อี กรอบล่างเนี่ยได้ประมาณสิบแปดบาทแล้วว่าแล้วทำไมจะไม่ซื้อตอนนี้สิบห้าบาท อืม
พื้นฐานสิบแปดบาท
มันก็ต้องซื้อพี่มันจะไม่ซื้อได้ไง พี อี ก็ยังต่ำไม่ใช่ พี อี ประมาณร้อยเท่า อี แอล อย่างเงี้ย
มัน
อืมครับ
มันไม่โดนใจอ่ะ
เออไม่เข้าใจนะฮะ
อยากให้โดนโดนใจอ่ะ
เนี่ยที่อ่านแบบว่าแนวต้านให้ถัดไปถัดไปก็คืออยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
สิบหกจุดเจ็ด พี่ สิบหกจุดเจ็ด สิบเจ็ด บาท
สิบห้าจุดเจ็ด คืออะไรเมื่อกี้
อืมเนี่ยครับ สิบห้าจุดเจ็ด จุดศูนย์เดิมที่
โอเคค่ะ
รอบก่อนที่ขึ้นมาครับ
อ่ะ
อืมวันนี้วันนี้ก็ขึ้นมาแรงแล้วน่าจะ
ได้ค่ะ
ถ้าผ่าน สิบหกจุดเจ็ด ได้เอ้ย สิบห้าจุดเจ็ด ได้ก็ไปประมาณ สิบหกจุดเจ็ด สิบเจ็ด บาท
โอเค
ครับอืมอันนี้พี่
อ่ะ
ครับ
อืม
ราคายังปรับอยู่ได้แล้วก็แล้วก็อะไรอะแคลคอมใช่ไหมที่ที่ trading ไปอะ
ได้ค่ะ ซีซีอี ที
เอ่อ ซี ซี อี ที แคลคอมนะครับก็รอบนี้ผมว่าน่าจะเห็นประมาณสัก สองจุดเก้าสาม บาท สองจุดเก้าสาม บาทเผอิญว่ามันมีไส้เทียนขึ้นมาประมาณ สองจุดแปดแปด ละไม่ถึงดีนะครับ เอ่อ แต่ว่า ผมว่าก็ยังก็ยังถือได้นะครับอืมผมว่าเห็นประมาณสามบาทรอบเนี้ย ครับก็ถือต่อครับไปรอขาย แนวตามที่ที่บอกไว้นะครับแล้วก็อะไรอ่ะ อืม ที่เหลือนะครับ แพนบีก็ก็ได้ประมาณนี้ ห้าจุดห้า รับได้ครับผม เอส ที พี ไอ สิบกลางๆรับได้ครับรอย่อลงมานะครับมันก็ผัดกันมาครับที่ห้าตัวที่ผมบอกพี่ อืม ดับเบิลยู ไอ เค ก็ ก็รับได้ประมาณเนี้ยห้า ห้าบาทต้นๆครับผม target ประมาณ หกจุดสาม ทุกตัวมองปีหน้าดีหมดนะครับในเรื่องของ ภาพผลการดำเนินงานหรือ story อะไรที่เข้ามานะครับแล้วก็ราคายังไม่แพงนะครับ ส่วน ส่วนตัว ซีรีส์ Z นะครับซีรีส์ Z ซีรีส์ Z เอาอีกตัวหนึ่ง Beauty ที่ยังค้างอยู่นะครับที่เคยนำ trading ไป ก็ยังถือได้นะครับสิบเอ็ดบาท กรอบล่าง
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ
สิบเอ็ดบาทแล้วตัวนี้ตัวนี้ผมหา valuation มามามาบ้างละนะครับเดี๋ยวนี้จะพยายามหาตัวที่มัน มันมีหุ้นฮอตฮิตนะครับที่คนชอบเล่นกันหรือว่าชอบผ่านนะครับผมว่าจะทั้งเทคนิคด้วยทั้ง fundamental ด้วยนะครับ ก็จะมีผมว่าน่าจะเห็นประมาณสักสิบสามบาทได้ สิบสามจุดห้า เป็นที่น่าขายแล้วแต่มันเป็นช่วงท้ายแล้วนะ คือ valuation based on กำไรในปีหน้านะครับแล้วก็คิด พี อี เต็มที่เลยประมาณห้าสิบเท่าอ่ะ มันจะได้ราคาประมาณ สิบสามจุดห้า ซึ่งมีโอกาสไปได้ครับผม
แนวรับก็คือสิบเอ็ดบาทใช่ไหมฮะ
สิบเอ็ดบาทใช่แต่ขึ้นมาข้างหน้าเอ่อรอบหน้าต้องขายนะเพราะว่ามันผมว่ามันน่าจะเหนือสิบสามบาทไปได้ไม่ไกลละ
โอเค
ตัว Beauty นะครับผม อืมส่วน ส่วนซีรีส์ Z นะครับซีรีส์ Z ซีรีส์ Z นะครับอ่าเก้าสี่สี่ ก็เล็งเล็งปิด short นะครับโดยจะชัดเจนก็คือเหนือประมาณเก้าสี่ห้าเอ้ยเก้าสี่แปดที่บอกไปในในช่วงเช้านะครับเผอิญยังว่ายังไม่ไม่เบรกก็ถือไว้ก่อนนะครับเผื่อมันจะลงมาในโซนกรอบล่างประมาณเก้าสี่ศูนย์เพื่อปิดทำกำไรได้มากกว่านี้นะครับก็ รอจับจังหวะในการปิด short นะครับเก้าสี่ศูนย์แนวรับ ถ้าไม่ถึงพลิกกลับเก้าสี่แปดปิดเช่นเดียวกันนะครับจะเปิดใหม่ เดี๋ยวรออัปเดตคำแนะนำอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ ด้านของตัว ตัวทองคำก็เวทแอนซีเหมือนเดิมครับ
ทองคำก็รอดูไปก่อนนะฮะ
อืมครับผม
ทองคำรอดู โอเค อ่ะก็ครบถ้วนแล้วนะก็ตามหุ้นที่คุณอ๋องให้ต่อเนื่องในช่วงปีหน้านะคะลงทุนระยะหนึ่งก่อนนะฮะ
ครับ ครับหนึ่งปีที่เล่นรอบได้เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะบอกว่าควรจะซื้อขายเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
ค่ะค่ะส่วนหุ้นเทรดก็คือ Beauty อย่างเดียวนะฮะสำหรับตอนนี้
อืมครับผมครับ เอ่อบิวตี้คือคือเทรดเทรดค้างไว้ที่ที่แนะนำว่ามันไม่ขึ้นเนี่ยตลาดลงแล้วก็เอ่อแต่มองยังยังยังถือได้ที่ขึ้นมารอบที่ผ่านมา
อืม ค่ะ
มันเป็นแค่ ขึ้นปรับไม่ใช่อินเทานะครับในคลื่นห้าที่รอปิดอยู่แต่มันก็จะเป็นการ sideway เฉยๆลงมากรอบล่าง downside ไม่น่าต่ำกว่าสิบเอ็ดบาทแล้วก็ราคาประมาณสิบสามบาทรออยู่แต่รอบหน้าถึงแล้วต้องขายละสิบสามบาทครับผม
โอเค ได้ได้ค่ะ อ่ะ หมดแล้วนะคะคุณอ๋อง
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวฝาก จี แอล ไปถามท่านอื่นแล้วกันที่ อาจจะมีข้อมูลดีกว่านี้ครับผมพอดีผมไม่ได้ตามนะตัวเนี้ย
ใช่ ใช่ พี่ก็ตามจากเอ่อ
ครับ ตอบได้แต่เทคนิคอล
หน้าหนังสือพิมพ์นั่นแหละ ที่ว่าไม่ได้เข้า เซ็ต ห้าสิบ นะคะ แล้วก็ จี แอลก็โดนกระแทกมาสองวัน
เออครับ
แล้วเมื่อเมื่อเช้ากระแทกหนักๆนั่นเองนะคะ อ่ากระแทกเสร็จหนักๆ
อืม
แล้วก็ลากกลับขึ้นมาเขียวเลยนะคะ พร้อมกับวอลลุ่มมือหึมา
ครับแต่แต่แต่อย่ามองมันมันจะมีช็อตนึงขึ้นไปได้นะแต่นั้นจะเป็นช่วงช่วงท้ายแล้วประมาณเจ็ดสิบบาทประมาณเนี้ย
ค่ะ อ๋อก็ใครที่ตามมาก็ ก็ก็ต้องระวังใช่ไหมฮะ
ครับระวังเพราะว่าผมว่าราคาหุ้นมันมันขึ้นมาสูงแล้วอะ
อืมอืม
อย่างระมัดระวังครับผม
พี อี ร้อยเท่านั่นเองใช่ไหมคะ
อันนี้อันนี้เป็นไทเอานะพี่ไทเอาคือ คือสิบสองเดือนย้อนหลังพี่
อ่าค่ะ
แต่ยังไงมันมันมันสะท้อนผมว่าสะท้อนกำไรในปีหน้าล่ะมันขึ้นมาขนาดเนี้ยครับอืม
จ้ะได้จ้ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ